สวัสดีค่ะ สมาชิกทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องสูตรหวยยีกี่ Sumalee ค่ะ เดี๋ยววันนี้คลิปนี้นะคะแอดจะลงให้เนาะหวยฮานอยวันที่ 20 นะคะ เดือนเมษายน 2562 นะคะ หรือว่าปี 19 เนาะ สำหรับสมาชิกท่านใดสนใจซื้อสูตรฮานอยนะคะ ก็ทักแอดมาได้เลยเนาะที่ ID Line MAY5933 สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะ ย้ำนะคะสมาชิกทุกท่านนะ เดี๋ยวแต่ส่วนฮานอยแอดจะไม่ได้ลงให้ทุกวันนะคะ ถ้าวันไหนว่างแอดก็จะลงให้เนาะ สำหรับสูตรหวยต่างๆนะคะ ก็สามารถ ไลน์มาสอบถามแอดก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหวยยีกีหวยหุ้น หวยนิเคอิหวยจีน หวยห้างนะคะ หวยไต้หวัน มีทุกหวยนะคะ ให้สมาชิกท่านใดสนใจนะคะ ก็ทักแอดมาได้เลยนะ ใครชื่นชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่แอดเอาลงก่อนใครเลยเนาะเดี๋ยวแอดจะลงให้เลยจ้า เด่น2ตัวเหมือนเดิมนะคะ 1 และ 3 นะคะ วันนี้คิดตามสูตรได้เด่น 1 และ 3 นะคะ ให้สมาชิกนำไปวิ่งนะบนล่างนะคะ และลูด 19 ประตูบนล่างเนาะ แต่ถ้าใครทุนน้อยนะคะ ก็อาจจะต้องเสี่ยงนิดนึงเล่นตัวเจาะนะคะ แต่ว่าบางทีแอดอาจจะเจาะให้พลาดเนาะ ตัวเจาะนะคะ 10 19 18 32 31 30 นะคะ สมาชิกท่านใดเห็นแล้วนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยเนาะ เอาไว้เป็นแนวทางในการเล่นหวยฮานอยสำหรับเย็นนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้แอดขอให้ติดเบิ้ลไว้หน่อยเนาะ ติดเบิ้ลไว้หน่อยนะคะ หวยฮานอยนะคะ ติดเบิ้ลไว้หน่อยเนาะ ค่ะ ถ้าใครชื่นชอบนะคะ อย่าลืมเนาะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แอดกันด้วยนะคะ หรือสมาชิกท่านใดสนใจซื้อสูตรเนาะ ทักแอดมาได้เลยนะคะ ที่ ID Line MAY5933 หรือสมาชิกท่านใดยังไม่มีลิงก์ในการสมัครแทงหวยนะคะ สามารถสมัครลิงก์กับแอดได้เนาะ เดี๋ยวแอดจะปักไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ ทั้ง ID Line ในการติดต่อและลิงก์ในการสมัครในการเล่นนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกๆท่านนะคะ รวยๆกับฮานอยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า